นะเพื่อพอที่ค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพ่อๆก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ช่องน้องยังเกาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องช่อง
ฮะ
ช่อง
น้องเมย์เด้อพี่น้องหรือว่าช่องเมย์ชาวลาวเด้อพี่น้อง
น้องแทน
ช่องน้องเมย์ในเมื่อยจะพ้นหาเจ้าของ
ที่คอยเขาไปบ่งจะถ่ายเขาได้ลูก
แม่น
โอ้เขาไปแช่ขีดตอน
จีบอันได้ลูกนะบ่
เออ
แต่2 ล้านปลายเด้2 ล้าน 2 ล้าน 6 2 ล้าน 7เลยเด้ หัก
ตอนน่ะเขาไปในช่องน้องแท่นี่
เป็นไง
ตอนถ่ายคลิปตัวน่ะขอเขาไปเบิ่งนั้นได้ผู้ติดตามหาพันปลาย พอลงคลิปตัวน่ะดังหลุด
<laughs>
ดังคือเลย
อื้อแม่นเฮาตอนกี้นะ5,000ลงคลิปยังก็5,000บ่เคยขึ้นบัดพอมาลงคลิปเขาคลอดลูกนะ
เนาะ
วือวือ
เตรียมโทรมาทางไหน
ผู้ติดตามเท่าไรเดี๋ยวนี้
23,000
23,000พุ่งน้ำขีบเดียวติดตาม
พู
เออดัง คนแทรกอะไร ฝากติดตามช่องเจโบหน่อยนะพี่น้อง
เอา ล่างแล้วพามาถิ่มลง
ฝากกดติดตามช่องเจโบเด้อพี่น้อง
กูล่างบ่วงก็ได้
หลากกันไปหลากกันมา
เออพี่น้องถิ่นที่ตน เป็นยัง
มันจังละทูละเถื่อนสะอาด
ถูไรเถื่อ
รวมมือ รวมมือรวมใจกันพี่น้องให้ล้างถ้วยล้างบัว
ล้างถ้วยล้างชามซอยกันพี่น้องงานล้างบ้าน
<laughs>
งานล้างครัว
อยู่แล้ว
เอองานล้างครัวพี่น้อง
<laughs>
มันเต้นแล้วนะ
ซอยได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เอาถูกแผนกให้ได้ทุกอย่าง
ได้เอาซ้ำไงนี่ ต้นว่ามันเต็ม
วันประหัสจะเอาลงเนาะ
วันพฤหัสเด้อพี่น้องเพิ่นเอาลง
ลายมือเนาะ
ทาน
สี่มื้อบ่ สี่มื้อ
ลูกหลานไก่
มาคนงาม
มาตอนที่แล้วบ่
บอกได้ว่าเกรงใจอีก
มาตอนที่แล้วกันยังดีกว่า
ระวังไปบ่ฮอดบ่อน
นั่นแหละน้องนางเอ้ย มาลูกยังเยอะ อาบไปน้ำน้ำมันฮอด
ได้
ฮะ
อาบน้ำไผ่ได้
อาบตอนนี้แหละพี่น้อง
อาบโลด
อาบ
ตอนนี้ฮอด
อาบน้ำแบบนี้บ่ไหวนำได้เหย
ล้างแล้วละมือนะเปาะแล้ววันนี้
สามีแล้วหมักความขืนคม คม
ความรุนแรง
ซาดิส
คอยว้าวไร
ซาดิสซาตาน
<laughs> ซาดิบ
ก็พ่อจะ บ่ได้ผัว หามา9 ปีแล้วยังบ่ได้เขายาก
หามา 9 ปีอะหาเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าวฟังเอาเด้อพี่น้อง
มันสิถิ่มข้างตายข้าง
นะเฮือน
อัน
เนาะ
นะเฮือนน่ะ
สิเอาแต่ยามลมยามฝนเอิญยามลมยามหนาวแหละพี่น้องเอ้ยยามมันฮอดกับปะอะไรแบบนี้นะ
พอได้กอดยามหนาว
แม่น
แต่
เอาสัวข้าวแหละพี่น้อง เอาผัวมานอนกอดยามหนาวพี่น้องเอ้ย ฮอดยามฮอดแล้วก็ปะ
เอา
มันฮอดได้สินอนนำกันได้
ผู้ได้สิเสี่ยงพี่น้องเอาแต่ยามหนาวผู้ได้สิเสี่ยงพี่น้อง
ผู้ใดสิเสี่ยง
แม่น้องแทนก็อยากได้อยู่
ฮะที่หลังใส่ เอาจังสิเป็นหยังติดพัดลมส่วนอันติดแอร์ส่วนโตเป็นหยังสั่น นอนอยู่กลางเดินรถเนาะโอ้ย
เดือนกับขั้นเดือนมืดใช่อยู่
หมดละบ่หมดละบ่ถ้วยนั่น
มืดได้เดือนแจ้งนะตี้
บ่ยากเดือนแจ้กับพี่ตาเจ้าของมาอีกแหละ
เบิดแล้วแต่ว่าให้เอาไปเฮ็ดนี่
อืม
สิมีไปเห็น
พักเมื่อยก่อนเบิดแล้ว
โอ้คนไหนพักเมื่อยสิกินมันเบิด
<laughs>
ในสิสุดกระถวยกับบ่แพ้เฮา
กินสมก็จะหวานเนี่ย
ตบยัง
นั่นเด้เขากินอยู่นี่นะ
บ่แม่มึงท้องกะตีนี่ก็ได้
ฮะ
ระวังได้
ท้องก็ท้องก็ท้องกูเนาะ
ฮะ สงสัยท้องเลยเด้อ สามีน่ะท้องมา30 ปลายปีเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มีท้องเดี๋ยวสิกินข้าวได้เนาะพี่น้อง
สามีน่ะท้องมา30กว่าปีเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่คลอดอยู่จะไปผ่าออกเลยพี่น้อง
แม่นสิ อาทิตย์ลังไหลอยู่ในเฮือนหรือในซ่า
อ๋อ
มึงสิท้องยังดูแท้เดือน8เดือน9มันก็เลยมาแล้ว
ฮะ ไม่ท้องมานี่บ่แม่น
เดือน9 เดือน 10บ่
ท้องมานี่ 30
เดือน9เดือน10สามีท้อง
ท้องมานี่33 ปีเลยพี่น้องยังบ่คลอดอยู่ลูกก็ได้
โอ้ยมาบัดถอกก่อน
อืม
มาหอดปัญหายังข่อยป่าเลย
จ้า
ฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อ
ได้บ่ได้เฮ้ย
เมื่อสิดอกห้า
น้องไผ่อยู่บ้านอันนั้นยังบ่ได้มาเนาะยากร้านบ่จ๊ะ อีแล่นไปอีแล่นนี้
จมหายได้ อยากมาอีได้ปลาแล่นนะ
ยังมาอยู่บ่
อยากมาหากบ่มีผู้ใดพามา
อีแล่นไม่ได้จ้ะ แล่น
มาเด้อ
ตามกระเยิ่มมันแล้วอีจ้อยก็ได้
จก ให้จกได้ก็จกขนาดนะกระเท
เอามึงก็โจกตัว
ถ้าสั้นกับมืออื่นเด้อละสิมา
แล้วมันฮ้อนมันเอาฮ้อนเฮ้ยกูจกกับหมดแค่มันแสบ
ป้านะ
กูมียาเท
แมงแทนก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ยค่ำกว่า
เอา
ที่แล้วได้มันสิเปื้อน
นี้ซะก่อน
น่ะเทมึงขยันเปิดมึงมาจก
เมื่อแล้วก็มื้ออื่นเช้าแล้วก็มาใหม่หั้นนะพี่น้อง
คอยเท่นะคอย
เนาะ
เพราะว่าวัน
หินนะ
แสบแขนว่ะเออ
พฤหัสเพิ่นเอาลง
คุณน้าให้ลากไปผูกลากไปเทอยู่ข้างเท่านั้น
วันพฤหัสเพิ่นเอาลงพี่น้อง
มึงก็ลูกซะก่อนติ
เอาบัดเท้าลากแต่หนามันก็เปื้อนอีกแล้ว
เอาถ้าแต่มึงก็มาจกเอาสออะไรกันเนาะ
อีอันนี้
มาจกเอง
คนลากไปเทอยู่ทางนั้น
เบิ่ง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 
ลากมาโลดผม ด่าก็ได้ได้พี่น้องว่าตีมันตายจังหน่อย
เอากระซานตักสาดผู้ส่วน
อย่าเพิ่มนะเฮ้ย พระเจ้าแห้งบ่มีเงินค่าประกันภัย
<laughs>
คันสิขายข้าวก็บ่เป็นราคาบ่
เห็นใจอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เดือนนี้นะจักคนน่ะบ่
ว้ายหลายศพเลยได้อยู่บ้านที่สว่างก็ต้องศพพี่น้องเอ้ย
ว้าย
แล้วก็มาต่อของอันนี้เลยเนาะพี่น้อง
ตีกันตายขอยญาติมือประกันภัยนั่นแหละ
ว้ายประกันภัยคิดเห็นใจกับเจ้าจะได้พี่น้องเอ้ยตายแล้วก็ได้ ตอนนี้ยังบ่อยากตายพี่น้อง
เอ้า โชว์ตาย
หายใจบ่ทันเลยเฮ้ยเอ้ย
โชว์ตาย ถีบมันเขาหัวเนี่ย มันตอบกวนถีบมันเขาหัวเลย
หายใจบ่ทันเนาะพี่น้อง
อันนั้นกับผู้เพื่อนใกล้
เออเพื่อนไร
กินข้าวตายค่ะปันอันนั้นลุงน้อย
ว่า
อืม
บ่ได้ทันใจบ่ทัน
ตอนนี้แม่น้องแทนก็ยืนตากแดดพี่น้องเอ้ย
เอาเฮ้ยเอาตัวนี้ไปคัดมานี่คัดตัวนี้
มันบ่มีสกอตใบ
แล้วก็เล็กผู้ได้ผู้ได้ผู้ นั่นไง
ฉันอย่างเนี้ยอันนี้น่ะลังเจ้าน่ะเออเจ้ามาได้บ่
เด้ไปยังฝุ่นทางหน้าผากโอ้ยอุปางเลย
อันนั้นแม่ อาจสิเคยเห็นเนาะ
เอา เล็กเสียวจักเล็ก
น่ะเพิ่นมาเพิ่นเอาลูกน้อยเพิ่นมานำ
ม่วนกันพี่น้อง
มาซะก่อน ว่านัวหัวม่วนอย่าถือสาเด้อพี่น้อง
เคยหยอกกันพี่น้องเนี่ยสิว่าเฮาหยอกผู้ใหญ่ เดี๋ยวสิว่าเฮาหยอกผู้เฒ่าพี่น้อง
อย่ามาว่าว่าผู้เฒ่าเด้อ
มันบ่ยอมว่ามันเฒ่า
รับรองว่าสิซ้ำบิน
อ่า
ก็สิบ่ได้หยอกกันตอนนี้แหละเนาะ
เออผู้เอ้ย
อันนี้อันขึ้นชื่อว่าได้เป็นหญ้าแล้วได้หักบอกให้เจ้าเอิ้นหญ้าได้อพี่น้องเอ้ย
มันให้เอิ้นเสี่ยว
ให้เอิ้นเอื้อยหรือว่าเอิ้นเสี่ยวก็ได้พี่น้อง
เอา
มันบ่เต็ม
ยังบ่อยากเฒ่า
เพิ่นยังบ่อยากเฒ่า
โทษอีหยังอันนี้
จำพ่อเพิ่นจากว่าผัวจักเทื่อเพิ่นคิดว่าเพิ่นยังน้อยเนาะ
โอ้สายยางไม่สายนี่นะ ใช่แหละกระมังบ่ทันได้พัดเลย
เป็นได้เราพอ
ทางนี้พากันเฮ็ดหยังแซวๆกันอยู่พี่น้องเอ้ย
อะไรว่ายาเลี่ยมคนมีเงินนั่งมึงอย่าพามา
นะ
ฮัลโหล
สวัสดีป้าลุง
แม่
อันนี้แม่น้องลุงพี่น้องเอ้ย
ก่อนขายเบิดเลยเฮ็ดนะ โอ้ยเขาสั่งทงหนึ่ง
แม่บ่าวลุง ย่าพี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดงานนำกันกับเพิ่นนั่นแหละ
แล้วแม่พักขายได้
เคยเฮ็ดงานล้างรถนำกันกับเพิ่น
พอแล้วไปขายนะจักโลนะเบิดแหละ
เคยอยู่นำกันเฮ็ดงาน
จำได้แต่ว่า บอกกูบอกคัดเลย
ตายรอด
ต้องมาคัดหรอก
เนาะ ของเราจบไปที่เขาเรื่องล่างบัว
ได้พี่แม่ที่ได้
พัดแล้วก็ เอาไว้ล้างถ้วยก็ต้องอันนั้นมันเนาะ
กินหมอก็ได้พี่น้อง
น้องแทนน่ะอยู่นำน้องอยู่นำมันอาวน้ำอาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กินสวยแล้วเรากินหมอแล้วพี่น้องมัน
คุณหมอ
ใช่ แล้วก็เบิดเลย กินหม้อได้
อาจสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละเนาะ เพราะว่าค่ำ ค่ำแล้วเด้ บ่มีไผมาดอกเนาะ มีแต่ คันว่ามีแต่พาเพลเท่านั้นเนาะ มื้ออื่นก็คนก็สิบ่หลาย พู้นแหละ มื้อเอาลงพู้นแหละบาดนี้
เออ มื้อเอาลงพู้นแหละคนเรา
มื้อเอาลงพู้นแหละ
กินลาบไก่มื้อนี้กินแซ่บเนาะ กินหม้อนี่ มันก่อนกด
ทั้งแซ่บทั้งนัวบ่ ทั้งเผ็ดทั้งเค็มบ่
สิทูมาได้ก็บอกได้นี่
โอ้ย กระทู
ฮะ
ฝากช่อง สวัสดีพี่น้อง ฝากช่องสาวก้อยแหน่เด้อพี่น้อง
ฝากช่องสาวก้อยแหน่เด้อพี่น้อง
ติดตามให้แหน่
<laughs> ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง คู่บ่าวคู่สาวพี่น้องเอ้ย แม่ปุ้ง <laughs> ย่าตวนกำลังสิตำบักหุ่ง ย่าแคโบ
เขาบ่ให้ปาก เขาว่าแคโบ สบายดีพี่น้อง แขวเขาย่านน้ำลายลงใส่ เขาเจ้าบ่ให้ปากตำหุ่ง
เออ คอยเงียบๆ ไว้
เออ ลืมสั่งหมากเล่นเขาอีกเนาะ เข้าไปนี่ เย็นเนาะ กำลังเป็นเนาะ ตะกี้มันจะเป็นเย็นไง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง แม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องค่ะ แล้วเด้อ บ๊ายบาย